มาพี่น้อง น้องงัว น้องงัวพี่น้อง เฮ้ย น้องงัว งัวใหญ่ งัวใหญ่เลย มาล้างกันก่อนครับ ย่านมันแหย ปื๊ด เลย โอ้ย นี่น้อง ล้างจักหน่อย ตามดินติดทางนอก แบบนึ่งพี่น้องมื้อนี้ เนี่ย ตะไคร้เตรียมมาแล้ว ประมาณนี้เลย บ่ยาก ซาวใส่หม้อนึ่งเลยพี่น้อง เอาใส่หม้อต้มเลย โอ้ย โอ้โห ล้น โอ้ย บ่ได้ ต้องเปลี่ยนซึ่งเดี๋ยวนี้ ต้องเปลี่ยนหม้อนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง เอาใส่นี่ซะก่อน โอ้ย เฮ้ย ความใหญ่ ใหญ่ส่ำใด คิดเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อสักครู่ ไปครับ ได้สองซึ่งพี่น้อง สองหม้อ คิดเบิ่งมันใหญ่ปานใด นี่ แบ่งออกสองหม้อจั่งซี้เลย โอ้ย ชั่งเบิ่งละ 3 โลพี่น้อง นี่งัวเพิ่นล่ามแบบนี้ว่างั้น หลังบ้านนี้เลยครับ ใหม่ๆ สดๆ เลย สดของแท้ นี่พี่น้อง มาติดตามกันเบิ่ง สิแซ่บส่ำใด ใส่สองหม้อเลย นี่ อึ๊บ หนึ่งซึ่งพี่น้อง หนึ่งซึ่งแบบนี้เลย อึ๊บ พอดี สุดยอด ไปครับ เปิดเบิ่งพี่น้อง ผ่านไปโดนเติบ นี่ ถอนลงมาใส่อันเดียว เกือบชั่วโมงแล้ว ได้การนะครับ หอมขนาด มันหดเข้า จากสองซึ่งเหลือซึ่งเดียว น้ำมันออกครับ ติโต หอมขนาด มาตำบักถั่วพี่น้องจักหน่อย ใส่บักนาว ปลาแดกจักหน่อย แจ่วพี่น้อง แจ่วกินกับน้องงัว พริกผง ตำหน่อยเดียวครับ แซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องสาธิตเรือพี่น้อง น้องงัวพี่น้องมื้อนี้ เมนูเด็ด โอ้ย นึ่ง เอาแบบนึ่งเอาครับ หดกุยู ไอ้มัน โอ้ย แบบเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เลยครับ เบิ่งไข่สามันพี่น้อง ใส่นึ่งเอา นี่ สีเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อครับ ฮากกล้วยเอา นี่พี่น้อง จุแจ่ว มามาพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียว 10 บาท โอ้ ไอทวนๆ เลยเข้ากัน โอ้ ผักหลายครับเนี่ย ตำบักถั่วหน่อยหนึ่ง เผ็ดผักเลย บักเขือบักแข้งไป โอ้ ฮากกล้วยมัน ใส่สายมันครับ เดี๋ยว นะ น้องเปรมมาแล้ว ครับผมเบิ่งลูก ครับผมก่อน
สวัสดีครับ
พาเฮ็ดการบ้าน เดี๋ยวโจมานั่งนี่ก่อน
หนาว
ปิดพัดลมเลย ไข่สามันพี่น้อง บ่ต้มครับ แบบนึ่งแล้วเอามาฉีกเอาโลดพี่น้อง นี่ บ่ให้มันอันนั้น คือก่อนนั้น ต้มเปื่อยโพดครับ ปู๊ ละลายในปาก
หนาวมากเลย
ปิดพัดลมเดียว
พ่อ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ปิดให้หน่อย
แมวเดินไปปิดให้
ปิดเลย
หนาวมากเลย วันนี้ก็ยังหนาวไม่หยุดเลย
ไข่แตกแล้วล่ะ ไปโรงเรียนมา
วันนี้ฝนตกทั้งวัน
เออ สีของสีเลยพี่น้อง มันจั่งได้อรรถรส
พ่อ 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 อันนี้มันคืออะไร
ไข่สามัน น้องวัว
น้องวัวมันคืออะไรไม่รู้จัก แล้วทำไมคนไทยชอบกินอันนี้อ่ะ คนอีสานบ้านเฮาอ่ะ บ้านเขา เฮ้ มะเขือ มะเขือม่วงเหรอเหรอ ที่จริงเบลเคยเห็นแต่มะเขือเขียว บางครั้งฉันก็เคยเห็นมะเขือม่วงมั่ง มันคืออะไรอ่ะ ว่าตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะพ่อ
อร่อยน้องน้องกินดูไหมไม่ใส่พริก
อะ
ไม่ใส่พริก
และอันนั้นมันคืออะไรอ่ะพ่อ
มันเป็นเหมือนเครื่องในงัวนั่นแหละเนื้องัวนั่นแหละเอา กึดกึดเลย
กระเพาะมันเหรอพ่อ
ใช่ เครื่องใน
มันเหมือน
ผักกล้วยพี่น้อง
ว่าบางทีเบลก็ สับสน เบลก็นึกว่าอันนี้คือผ้าคีริ้วแล้วบางทีผ้าคีริ้วนึกว่าเป็นเครื่องในงัวพ่อ เบลสับสนนะพ่อ มันเหมือนมากเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ แม่ต้องอยากเลย ฝนดินตลอดพี่น้อง
ใช่
บรรยากาศข้างนอก
ใครไม่เป็นไข้ก็ดีมากเลย
ออกไปตากไข่แน่นอนเลยน้องเปียม
<laughs> ไม่เหลือ
ไปโรงเรียนเดี๋ยว น้องสายไปตากฝน
ไม่ครูบอกว่าห้ามไปตากฝน ฟังเสียง
กลับมาคือพี่อุ่นมาเลย
ฮะ เต็มวิ่งลุยฝนมาหลายที
นั่นเลยนั่นเลย
<laughs>
ผักหนอกพี่น้อง หนอก หอมขนาด ท่านได้แพ้ออกเลย ดีเลยครับ กินได้บ้าง ไอ้ใส่ แบบหนึ่งมันนะ
ว้าวอะไร
ต้มมือนั้นว่าเปื่อยปวด บ่ได้อักขรสบ่ได้ยำจักเม็ด ฮากกล้วยมันพี่น้อง เอาเลย มาฮ้อนๆ พัดลมเป่า
<laughs> ต้มสุกใหม่เมื่อกี้เลย
ต้มมาฮ้อนๆ พัดลมเป่าพักเดียว กินได้เลย
<laughs> พ่อ พ่อ พ่อ
สุดยอดเนี่ย
พ่อ พ่อ พ่อชอบเมนูอะไรที่เราถ่ายคลิปมาทั้งหมดอะพ่อ
นี่แหละ น่องงัวนี่แหละ แซ่บที่สุด
จริงเหรอพ่อ
เออ
ทำไมพ่อต้อง
รากกล้วย น้องกินดูไหมนี่ รากกล้วยมัน ลองชิมดูไหม
สะดือมันเหรอ
เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยว
สะดือที่มันจะคลอดออกมา
นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วมันมีตับมันไหมอ่ะพ่อ
ก็นี่แหละ อยู่ด้วยกันนี่เลย
แล้วมันมีหนังมันไหมอ่ะ
นี่
นี่อยู่ไหนอ่ะ
รวมมิตรอยู่นี่เลย
จริงเหรอ
ศูนย์รวมมันเลย
ถ้ารวมมิตรมันกองโคลนอีกนะพ่อ
โอ้ แซ่บ
แต่ว่าพ่อเอามาแค่ครึ่งตัวมันเหรอ พ่อ แล้วหางมันเหรอพ่อ หางมันอ่ะ
ไม่ดีเด้อ
ฮะ
ทั้งผ้าห่ม ทั้งผ้าขี้ริ้ว ทั้งหาง ทั้งพูด เอ้ย สนไหม
ฮะ
สนดูไหม ลองดูไหม เอาตรงนี้ไหม นิดหน่อย
เออ
บ่กล้ากิน
มันมีหนังมันไหมอ่ะพ่อ
มันอยู่ร่วมกันเลย
ไม่ เออ มันมีเนื้อที่ไม่ติดส่วนอะไรเลยไหมอ่ะพ่อ
ใช่
มีไหม เป็นอยากกินอ่ะ
ก็นี่ดิ
อันนั้นมันไม่ใช่
นี่แหละ นี่แหละที่เขาเรียกไข่สามัน
อ๋อ
เออ ลองดู
ไม่เคยเห็นเลย
เออ บ่กล้ากิน ก็ดีกันบ่เปลือง นี่ ผ้าห่มมันบ่ นี่ตัวนี้ยำปวด
แม่มันเกิดไม่ทันนะพ่อ
เออ นี่ เออ ผ้าห่มมันเนี่ย
ผ้าห่มมันเอาไว้คลุมตัว แต่ว่าอันนี้มันเอาไว้กิน
เนี่ยมันออกอยู่ใกล้ๆ นี่ เมื่อเช้าก็เอามาให้
ลุงเล็ก
ไม่ใช่ ลุง
แล้วมันตายเหรอพ่อ
ทางบ้าน ไม่ตายเลย
ฮะ
นู่นลูกมันวิ่งอยู่เนาะ
เนี่ย มันวิ่งตุ๊ดๆอยู่อะ ถ้าเราเลี้ยงมันไปเรื่อยๆ และมันไปนอนอยู่ที่บ้านนะพ่อ ถ้าเราให้มันนอนต่อไปแบบนั้นคงไม่ได้ นะว่า คงบ้านพังก่อนมั้งอะพ่อ ใช่ไหมพ่อ
ใช่
เฮ้
ยุบตำบักถั่วใส่พี่น้อง
มันวิ่งอยู่ตรงไหนอะพ่อ
เขาเข้าร่มไปแล้ว ฝนตกไหว
ใช่ ช่วงนี้หน้าฝน
ฝนตกเยอะ
อยากได้หน้าร้อนมั่ง อีกแล้ว
สุดยอด ลุงเด็กมาแล้ว
บางทีร้อน ร้อนจนแป๊บเดียวของละลาย อะไรก็ได้ละลายเลยนะพ่อ ร้อนร้อนมากเลยนะพ่อ ตอนเช้า 7 โมง 6 โมง 5 ทุ่ม เอ้ย ตี 5 ตี 5 6 โมง 5 โมงแลง 6 โมง ฝนชอบตกนะพ่อ
ใช่
ทุ่ม 2 ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนแบบนี้มันชอบตกมากเลยใช่ไหมพ่อ
สุดยอดเลย เอากล้วยมัน แซ่บแฮง
พ่อ พ่อ ทำไมพ่อไม่กินมะเขือม่วง
กินแล้ว เมื่อกี้กินแล้ว
ไหน กินให้ดูอีกหน่อย พ่อ ทำไมพ่อไม่เอาลูกม่วงๆ อ่ะพ่อเนี่ยแหละ
ม่วงเลย
ไม่เอาลูกเหมือนม่วงๆ ทั้งอันเนาะพ่อเนี่ย ทำไมพ่อไม่เอานี่
ยุบใส่กับตำบักถั่วพี่น้อง แบบนั้น โอ้ อย่างแบบหลายพี่น้อง โอ้ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย งัวพันธุ์ผสม
ป้าเอาไหม
เออเอาเอา
ฮะ
เรากิน สุดท้าย แซ่บแห้งพี่น้องแบบจุกๆเลย ยุบใส่กับตำถั่ว หอม ถั่วหนึ่งใส่ ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด
แมลงวัน
เอ้ย ผักเจเดพี่น้อง หนึ่งน้องวัวโอ้ยแซ่บคักขนาดนี้ วิธีการทำไงพี่น้องเบิ่งต้นคลิปนิดนึงเอ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่าขอบคุณครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เลย